นี่คือภาพอ่างเก็บน้ำแม่ต๋ำและอ่างเก็บน้ำแม่ปืมจังหวัดพะเยา ที่มองแล้วเห็นถึงความแห้งขอดของน้ำในอ่างเก็บน้ำ สังเกตได้จากระดับน้ำที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด และแผ่นดินที่โผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำ และเกี่ยวเนื่องมาจากการที่ฝนตกช้ากว่าปีที่ผ่านมา จึงเป็นปัจจัยหนึ่งให้คิดว่านาปีนี้ฝนแล้งมาเยือน
ชาวนานี่เพิ่นก็ ทางชาวนานี่เพิ่นก็ ร่วมแรงร่วมใจกัน มันล่าลายเซ็นอย่างส่งไปให้ผู้หลวงผู้หลวงกันเลยเอาลายเซ็นที่ว่าของชาวบ้านเนี่ยไปทำไร่ทำนากันเนี่ย เอาไปขอน้ำตั้งจังหวัดเนี่ยเพิ่นเอาแมคโครอย่างมาลอก เอามาลอกอย่างนี้เวลาที่ว่ามันดอนมันตันอย่างนี้ มาแก้ไข ตอนนั้น เวลา น้ำมันขาดแคลนต้องไปขอทำเลี้ยงไปทำเลี้ยงที่ชลประทานเพิ่นก็เอาเคียงหลวงเคียงใหญ่น่ะทางชลประทานมาจูงตั้งแม่น้ำอิง
จากการพูดคุยกับชาวนาและการสอบถามกับเจ้าหน้าที่กรมชลประทานได้ความว่า หากชาวนาเชื่อคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ น้ำก็จะพอต่อการทำการเกษตร
การบริหารจัดการน้ำก็คือต้องใช้ในเรื่องของในลักษณะของ3ร่วม 4ประสาน นะครับ3ร่วมคือร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับประโยชน์ หรือจะพูดง่ายๆก็คล้ายๆของที่พระเจ้าอยู่หัวนะครับได้ให้ไว้ก็คือในเรื่องของโครงการปิดทองหลังพระเข้าใจเข้าถึงและค่อยพัฒนา นะครับทุกครั้งก่อนที่จะปลูกพืชนะครับเราจะมีการนัด ประชุมกับชาวบ้านก่อนนะครับว่า ปีนี้น้ำในอ่างเรามีเท่าไหร่นะครับเมื่อมีเท่าไหร่ปุ๊บก็เราก็จะบอกทางเกษตรกรว่าในปีนี้นะครับแล้งนี้จะปลูกได้ทั้งหมดกี่ไร่สมมุติว่ามีน้ำอยู่1ล้าน นะครับเอา1ล้านตั้งหารด้วย 2,000 ก็จะได้อยู่แค่500ไร่ ถูกไหมครับ พอ1ล้านตั้งหารด้วย 2,000 ก็จะได้อยู่แค่500ไร่นั้นเมื่อเรารู้ชลประทานคำนวณและน้ำแล้วว่ามีน้ำอยู่แค่1ล้านปลูกได้แค่500ไร่แต่ถ้าชาวบ้านเชื่อแล้วก็ฟังข้อมูลในทางวิชาการจากชลประทานให้กับเกษตรกรมาแล้วนะครับถ้าเกษตรกรเชื่อเรา นั้นผลกระทบในพื้นที่ชลประทานจะไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการเกษตร สำหรับพะเยานะครับสำหรับพะเยาณวันนี้นะครับก็จะปรากฏว่าแหล่งน้ำที่มีอยู่นะครับยังไม่เพียงพอนะครับ ในฤดูแล้งถ้าสมมติว่าราษฎรจะปลูกข้าวนะครับ ข้าว1ไร่เนี่ยจะใช้น้ำอยู่ประมาณ 2,000 ลูกบาศก์
จากปัญหาฝนที่ตกช้ากว่าปกติ กับชาวนาที่ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ชลประทานก็ยังคงเป็นหัวเรือหลัก ที่จะต้องจัดสรรน้ำเพื่อความอยู่รอดของชาวนา ผลผลิตจะเป็นอย่างไร ชาวนาจะอยู่รอดหรือไม่ ต้องเอาใจช่วยกันครับ ธนภัทร กองเพชร สำนักข่าว Neutral News รายงาน